อ้อยสูง ท่วมหัวแล้วเดี๋ยวไปยืนให้ดู เข้ามานะคะ สูงแล้ว นี่ค่ะนะคะ เจ ไม่ต้องสูงร้อยห้าสิบนะคะ พาไปดูลำอ้อยนะคะ ว่ามันมันใหญ่ขนาดไหนลำอ้อยของแม่ตุ๊กเนาะ เดี๋ยวไปหาที่ลงก่อนนะคะ อ้อยนี่มันลำไม่เล็กนะลำใหญ่อยู่นะพันธุ์อะไรก็ไม่รู้แต่ว่าแม่ตุ๊กจำจำพันธุ์ไม่ได้ นะจดไว้อยู่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเก็บเกี่ยวนั่นแหละเดี๋ยวจะทำเป็นการประมวลผลให้ดูนะ อ้อย เดี๋ยวเข้าไปจับลำให้ดูค่ะเพื่อนๆตรงนี้ก็จะมีต้นเล็กต้นใหญ่แล้วก็ต้นใหญ่เยอะกว่าต้นเล็กนะ ดูน้ำผุด น้ำผุดเข้าไปเราไปจับดูลำ ส่วนมากลำที่ดินสวยๆนะ เอาลงเข้าไปเลย เราจะประมาณนี้ลำเนาะ ประมาณนี้ นะคะ ลำใหญ่อยู่นะคะลำเล็กก็มีนี่ลำเล็กก็นี่เท่านี้นะลำเล็กก็เท่านี้ ลำใหญ่ก็เท่านี้นะคะลำใหญ่ก็เท่านี้นะ กำ แล้วก็ นี่ นะ กอหนึ่งกอหนึ่งเนาะ นี่ก็เริ่มที่จะมีหน่อมีอันนั้นละ มีเขาเรียกว่าอะไรนี่ นะคะ เออ ขึ้นมา ตั้งเขาเรียกว่าตั้งกอตั้ง ต้นละ นะคะ ต้นใหญ่อยู่นะคะเนี่ย นะคะโอ้โหอันนี้น่าจะทั้งรวมทั้งใบอยู่นี่ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูอีกรอบลงไปลงหัวคะนา โอ้สูงแล้วค่ะเห็นไหมคะ สูง ขึ้นหัวคะนาค่ะ ขึ้นหัวคะนานี่นะคะ โอ้ขึ้นลำแล้วค่ะ อันนี้เราเดินมาอีกด้านข้างหนึ่ง นะคะอีกด้านข้างหนึ่ง นี่ มันท่วมหัวแล้วนะคะ อ้อยนี่ ยืนขึ้นหัว คะนา เดี๋ยวให้เขามาฉีดเคมีตรงนี้เนาะล่องอันนี้ของ under people อันนี้ของเรานะคะของเราอันนี้เป็นของเราอันนี้ของคนอื่นของคนอื่นก็จะประมาณนี้ มันก็โล่งค่อนข้างที่จะเยอะนะของคนอื่น นะคะเดี๋ยวเราลองเดินไปสักพักหนึ่ง ไปอันนี้ของแม่ตุ๊กนะ ของแม่ตุ๊กขึ้นต้นดีค่ะ นะ ขึ้นต้นดี ด้านข้างก็จะรกแบบเครือ ประเภทนี้เดี๋ยวเขามาเดินเดินเดินฉีดด้านข้างเอาเคมีนะคะ แล้วก็ให้เขาเดินดูตรงตรงไหนพอฉีดด้านด้านในก็ฉีดนะแต่ว่าเราจะฉีดไอ้เครือนี้ออกก่อน เนาะเพราะว่า คนอื่นเข้ามาเขาเขาฉีดแต่ของตัวเองเนาะ เขาไม่ได้ฉีดของคะนาหรือเราจะเว้นแค่ เอ่อเราเราฉีดแต่ของของเราไอ้หัวคะนาปล่อยไว้อะไรประมาณนี้เปล่า เราก็ไม่ใช่คนประเภทนั้นด้วยสินะ นี่ นี่ค่ะ โอ้ของแม่ตุ๊กสวยนะเนี่ยอ้อยอ่ะ อ่ะยืนตรงนี้นะคะไม่เดินไปต่อแล้วนะคะ นี่ ทำข้าวก็ดีนาตรงนี้ นี่สูงนะคะ นี่อ้อยสูงอ้อยงามด้วยอันนี้ของคนอื่น ของคนอื่น นี่ของเรา สีต่างกันนะ ใบของแม่ตุ๊กเขียวปึ๊ดเลยค่ะสงสัยได้กินปุ๋ยดี ได้กินปุ๋ยดี นี่ของเขา อาจเป็นเพราะว่าเขายังไม่ฟื้นตัวจากการฉีดยาการจัดวัชพืชก็ได้ นะ แต่แม่ตุ๊กยังไม่ทันได้ฉีดเพราะว่าช่วงตอนคุมแห้งคุมอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ไง เดี๋ยวแม่ตุ๊กจะกลับกล้องให้ดูตอนตอนแม่ตุ๊กเดินเข้าไปนั่นของคนอื่น ของเรา ของเรานี่อย่างนี้เลยค่ะรวมหัวแล้วโอ้โห สูงนะคะ ชื่นใจ นี่ นะคะ โอเคค่ะไปต่อ รีบไปหาหน่อไม้เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปหาหน่อไม้เดี๋ยวจะไม่ทัน นะคะ เดี๋ยวจะมืดก่อน นี่ของเรา อันนี้ของเขา อันนี้ของเรา อันนี้ของเขา ของแม่ตุ๊กขึ้นดีเพราะว่าอ้อยพันธุ์ของแม่ตุ๊ก มัน ไม่แห้งมันสดนะคะแล้วก็ ดินของเราชื้นกว่า ซึ่ง <coughs> แม่ตุ๊กทำก่อนหน้านี้แม่ตุ๊กทำข้าวข้าวหอมสกลใช่ไหมข้าวกินข้าวนาปีนี่แหละค่ะข้าวนาปีต้นมันจะยาว แล้ว เราเกี่ยวทีหลังข้าวฝั่งที่เขาทำอ้อยอีกฝั่งนึงอ่ะ อืมเกี่ยวทีหลัง แล้วเขารอทำพร้อมกันกับเราอ่ะ ดินของเขาแห้งแล้วเขาทำข้าวข้าวขายกขอทั่วไปข้าวขาย ดินแห้ง รวมกับต้นพันธุ์ไม่สดด้วย มันก็เลยไม่ค่อยขึ้นค่ะ ส่วนของแม่ตุ๊กขึ้นดีนะ ขึ้นดีมากเลย จนใครเข้ามาเห็นก็บอกว่าโอ้ยมันคือทีแท้นะคะ โอ้ดีมากเลยค่ะเขียวปึ๊ดนะคะ อ้อยพันธุ์ต่างกันนะแม่ตุ๊กจะให้ดู ดูความแตกต่างนะ สีพันธุ์อ้อยของแม่ตุ๊ก ประมาณนี้นะ นะสีพันธุ์อ้อย เขียวนะคะแล้วมาดูของคนอื่นเขา ประมาณนี้ นะ มันเหลือง green Yellow นะคะใบเหลืองด้วยอันนี้ก็ใบเขียว นะคะแม่ตุ๊กเบิ้ลยูเรียเข้าไปด้วยปุ๋ยยูเรียเข้าไปด้วยนะคะ ให้เขาไปกระทุ้งให้มันสูงขึ้นเข้าไว้ ให้มันนำหญ้าเข้าไว้มันคุมหญ้าเข้าไว้ ผลออกมา ไม่รู้ว่าจะฉีดหญ้าได้หรือเปล่านะคะไม่รู้ว่าจะฉีดหญ้าได้หรือเปล่านะคะเพราะว่า ผลออกมาแล้ว มันสูงมากเลยค่ะอ้อยนะคะสูงกว่าของคนอื่นนะมั้งนี่ แล้วมันทั่วกันไงสูงทั่วกันมีส่วนน้อยค่ะที่ว่ามัน ไม่สูงเพราะว่า ดินบางจุดมันก็ไม่ดีเนาะถึงจะเป็นพื้นที่สิบไร่เท่ากันแต่ว่าดินบางที่มันไม่ดี โอเคค่ะไปแล้วค่ะไปดูหน่อไม้กัน ไปกันเลยค่ะ วันนี้เอามอไซค์มานะคะเพราะว่าบ้านแม่ตุ๊กอยู่ไม่ไกลกัน ไอ้ตรงนี้ต่อที่สามแล้วนะอันนี้ไม่ใช่ของแม่ตุ๊กนะ อันนี้ของอีกเจ้าหนึ่ง อยู่ที่ติดกันนี่มีสามเจ้า ของแม่ตุ๊กแล้วก็ของด้านข้างแล้วก็ของตรงเนี้ย ทางเข้ามาเนี่ย อันนี้รอบต่อที่สาม เออต่อที่สามเนี่ย เขา ไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะตั้งแต่ต่อแรกแล้ว นะคะ นี่ เขาอาจจะทำเยอะทำเยอะแล้วไม่มีเวลาดูที่ทั่วถึงไง นะคะ โอเคค่ะขอบคุณทุกคนเด้อไปเบิ่งอัน